มือใหม่อาจจะใส่ใบผายากนะครับ แต่เราไม่ต้องเอาตรงสองข้าง เอาตรงแต่ข้างเดียวครับ เวลาใส่นะ ถ้าเอาตรงสองข้างนี่ยังไงก็ใส่ไม่ได้ครับ เรามองแต่ข้างเดียวไปเลย วางผาและยันไว้ครับ ทีนี้ก็ได้แล้วครับ ง่ายนิดเดียวครับแค่นี้เอง ไม่ต้องกลัวครับว่าจะเข้าหรือไม่เข้านะ จะเอาเข้าข้างหนึ่งแล้วอีกข้างไม่ยาก